การตตอุยตปนตปุศัลตพระพุทธศาสนาออยด๊โตยังถนังรสัยเจ๊ให้อะโปรมั้ยเนาะอ่าอ่าบัดก็ดักซันมือมันบะปนตึนดักรวยจิ๊บจับข้องขึดอ่าจับกวลคลาสอ่าจับขังจองรสัยคึนอคลาสอ่าจับตปนตปุศัล អត់តព្រះពុទ្ធសាសនាអោយស៊ឺកតយ៉ាងម្ដងតុងចេះហើយតាមមកតរើយបាទអត់រួមឲ្យណោះបាទដកតនិពន្ធផងដែរបាទតែជិតតាគីចាំបាទកបានកាហើយតងបានក្រិនទៀវដែរ ส,สาธุสาธุสาธุปริตวานาเมตังสเมตาปทันตาอวิธิตจิตตาปริตังภะนันโตสากเคกาเมจารุเปขิริสิขรตเตจันตลิเกิมหาเน ทีเปรัเทจะค้าเมตรวาคาหาเนเควัทุมฮ <imate> ิเกเตภูมาจะยันตุเทวาชละทละวิสเมยาคันทพนาคาติทันตาสันติเกยงมุนิวรวัจนังสาทวเมเอสุนันตุธรรมสวรรนกาโลอยัปทันตา ธรรมะสวรรณกาโลอัยยมปทันตาธรรมะสวรรณกาโลอัยยมปทันตาอะตังนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะ อิมังพันเตสบพ,พังพุทธัะปูเชมะพุทธังธรรมังสังขังอิมาน,นิไม่ยังพันเตตัชตะเกหิรัตตะัตยังปูเชมะอภิปูชยมามะข้าพระเจ้า ขออูชาซึ่งพระรันตนไัรด้วยธงแผ่นผ้าพื้นนี้ขอจงเก่งไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่ออุทิศเดบุงบิญญาณของพระอาจารย์สมานอนาลโยให้ไปสู่โลกสวรรค์มีมัคสีผลสีนิพพานหนึ่ง พุทธบูชามหาเตชวันโตธรรม,มบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพโควโภหติสิทธิเตโชพวันตุเตืน่นออนึก บาทนาารพิพีการอยู Lee, ית, sur, to lly, to mm horrible, ่ในตระโรยหอยลำดับต่อตมะกูลบางโจดมัติกาบางระบุญวัดอวยโไว้แน่นอันดมนพระคุณเจ้าบาดขึ้นอาทรงบัด